สวัสดีครับเจอนี่แล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็ช่วงนี้ตามที่รู้เลยที่ใต้ฝนตกอีกแล้วโอ้โหจะไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมอยากกินขนมก็เลยไปโลตัสนะครับ ไปซื้อขนม แต่เวลาซื้อขนมเนี่ยอย่างแรกที่ผมชอบทำนะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่ก่อนไม่เป็นนะเพิ่งจะเป็นช่วงหลังๆแบบช่วงที่มันขนมมันได้น้อยอ่ะ <laughs> ผมมันจะชอบหยิบซองแล้วเขย่าดูก่อนว่าเฮ้ย ในซองอ่ะมันมีเยอะไหมอะไรเงี้ย ถ้าแบบ เยอะก็อาจจะซื้อ แต่ถ้ามันน้อยแบบเบาๆแบบเอ้ยดูแล้วมีไม่กี่แผ่นผมก็จะไม่ซื้อนะ อันนี้เป็นวิธีเลือกซื้อขนมของผมเลยนะ ตอนเด็กๆไม่เป็นว่าเด็กๆมันเยอะเยอะทุกถุงอ่ะ แต่พอโตมามันน้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงจนแบบ มันน่าแปลกใจอะไรเงี้ย แล้วซองนึงเนี่ยวันนี้ซื้อมาซองละ32 บาทนะครับ ก็มี2ยี่ห้อที่ผมหยิบมานะครับ แล้วลองเขย่าดูว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไหมก็เท่าที่เขย่ามันก็พอประมาณนะ แต่มันก็ไม่ได้เต็ม มันไม่ได้เต็มถุงอะเหมือนถ้าแบบบางยี่ห้อหรือแบบอะไรเงี้ยขนมบางผลิตภัณฑ์เงี้ยมันเขย่าแล้วแบบเฮ้ยเรารู้เลยว่ามันแน่นเต็มถุงเงี้ยแต่ถุงนี้น่าจะแบบ ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยจะลองนะครับ วันนี้จะลองแบบมารีวิวแกะดูเลยว่าห่อนึงเนี่ยมันมีประมาณกี่แผ่นกับราคา32 บาทนะ จะบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ความต้องการของคนกินนะครับเพราะว่าถ้าเขาอยากกินเขาก็ยอมจ่ายอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมแค่อยากรู้เฉยว่า เนี่ยราคาเท่ากัน อันไหนมันได้เยอะกว่ากัน มันมีกี่ชิ้นอะไรเงี้ยอยากรู้จริงไม่ไหวเพราะแบบ ลองเขย่าแล้วแบบมันก็สงสัยไง ไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่ามันเป็นขนมอะไรยี่ห้ออะไรไป นี่ครับมันก็คือ เล 32 บาทนะครับกับเทโต้32 บาทราคาเท่ากันเลยนะอันนี้ น้ำหนักสุทธิ71 กรัมนะครับก็เขย่าเขย่า มันก็เฮ้ยเลถุงนี้ดูหนักๆนะดูเหมือนแบบถ้าเป็นถุง5 บาท6 บาทผมไม่รู้กี่บาทนะถุงเล็กมันจะแบบ มันจะแบบกวงๆเลยอ่ะแต่อันนี้เฮ้ยมัน ดูใช้ได้นะเทโต้ครับ เทโต้นะครับก็น้ำหนักสุทธิ69 กรัมนะครับน้อยกว่า 2 กรัมแค่นั้นเองนิดเดียวเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่า มันจะได้กี่แผ่นและอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะ ไป ดูกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราเริ่มจากเลกันก่อนดีกว่างั้นเทโต้เราเก็บไปก่อนนะโอเค เลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีเท่าไหร่ เริ่มเลยนะนี่เทลงไปในนี้เลยเห็นแล้วเดี๋ยวคัดแยกออกมาใส่อันนี้ ไป โอ้ ครึ่งซองเลยนะ เห็นไหม โอ้อันนี้ถ้าตีนะครับนี่ ถ้าเราตีไปคือครึ่งซองนะถือว่าเยอะนะนี่ เนี่ยถ้าเราบีบเนี่ยครับเนี่ย ที่ผมบีบนี่คือด้านล่างมีขนมอยู่นะ สำหรับผมนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าปกติแล้วเวลาแบบผมจำได้ผมเคยซื้อเลถุงเล็กอะมันแบบ มันเบาแล้วมันเหมือนแทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่อ่ะข้างในอะนะแต่อันนี้แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ครับ ครึ่งเลยเกินครึ่งมาอีกนะโอ้ดูดิ อ่ะดูดีกว่ามีกี่ชิ้น ดูกันเลยครับ โอ้ โอ้ นี่นะหมดซองแล้วนะไม่เหลือแล้วนะเขย่าเขย่าเนี่ยไม่เหลืออะไรละ เหลือแต่เศษๆแล้วโอเค นี่นะครับ32 บาทเดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับว่ามันมีประมาณกี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรานับชิ้นใหญ่ๆไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวชิ้นเล็กๆค่อยไปนับรวมกันเป็น1ชิ้นอะไรเงี้ยนับชิ้นที่แบบดูเต็มๆไปก่อน นะครับเรามาเริ่มนับกันเลยนะเอาแบบชิ้นเต็มๆก่อนเลยนะ 1 2 3เมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้27นะ แล้วเดี๋ยวมารวมเศษๆกันเป็น1ชิ้นนะครับ เศษที่ดูมันน่าจะเป็นครึ่ง28 29 56หมดแล้วครับผมตีไว้ประมาณ57ชิ้นแล้วกันเนี่ยนี่น่าผสมกันน่าจะได้1ชิ้นนะ57ชิ้นครับผม เลย์57ชิ้นประมาณนะผมบางมือผมมันไม่นิ่งอยู่แล้วแหละมันไม่สามารถรวมได้หรอกว่าแบบ กลายเป็นชิ้นใหญ่พอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ประมาณไว้ว่า57ชิ้นรวมเศษแตกๆนะ ต่อไปเป็นตาของเทสโต้นะครับดูว่าด้านในจะมีเท่าไหร่ แกะเลยดีกว่า โอ้โห เปิดมารู้สึก หวาเหว่นิดนึงนะ นี่ครับ นี่ ถ้าเต็มถุงนี่ จะลงมาน้อยกว่าครึ่งถุงนะครับที่อยู่ด้านในนะจะน้อยกว่าครึ่งถุงแล้วเนี่ยที่ผมบีบนะ เนี่ยครับคือ ถ้าเทียบกับเลเมื่อกี้เลจะสูงกว่านะหมายถึงปริมาณมันจะแบบมันฝรั่งจะขึ้นมาเต็มถุงกว่านะ อันนี้จะอยู่ด้านล่างเท่านี้ นะครับแต่เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่ามันจะมีเท่าไหร่เยอะไหมไป โอ้ โห อ๋อ feel มันจะต่างกันนะครับ เลย์มันจะแบบแผ่นมันจะบาง ถ้าเราเทียบนะ ส่วนไอ เทสโต้เนี่ยแผ่นมันจะหนาแน่นมากเลย มันจะแน่นๆแบบ เป็นมันชิ้นแบบหนาๆหน่อย ผมเอามาเทียบให้ดูแล้วกันว่ามันประมาณไหน นี่นะครับ สมมุติว่าเลย์แผ่นหนึ่ง นะ ผมเทียบให้ดูแล้วกัน เนี่ย นี่ครับ เลย์มันจะเป็นแบบเห็นไหม บางๆนะครับ บางๆกลวงๆกรอบๆหน่อย ถ้าเทสโต้เนี่ยเห็นไหม มันจะแน่นครับ เนี่ย อันนี้มันจะแบบบางๆ เนี่ยโปร่งใสเลย ถ้าเทียบอันนี้จะหนากว่านะครับ ก็ไม่แปลกใจนะ ที่แบบว่าถ้าเลจะเยอะกว่า เพราะว่ามัน แผ่นมันบางกว่า มันเลยแบบขึ้นมาได้สูงกว่า ก็ไม่แปลกใจ แต่เดี๋ยวนับกันก่อนดีกว่า ต่อไปเป็นเจ้าเทสโต้นะครับ เริ่มเลย 1 2 3 4 5มันแตกเยอะนะ แต่อันนี้ประกอบง่าย 12 นะ เดี๋ยวเราประกอบเป็นชิ้นเลยเนี่ย 13 14 8 39 อ่ะ ตีไปว่า 40 แล้วกันครับ 40 ชิ้น 40 ชิ้นนะ อันนี้ถือว่าเป็นชิ้นที่ 40 นี่ครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง 57 กับ 40 ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ว่าใครชอบแบบไหนยังไงบ้างนะ นี่ครับ เป็นไงกันบ้าง ครับ การรีวิวไปนะครับ 40 กับ 57 นะ ก็ส่วนตัวใครชอบ แบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ รสชาติอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมอะผมชอบเทสโต้มากกว่านะ เพราะผมคิดว่ามันแบบมันมีเนื้ออะไรให้เคี้ยวเยอะกว่า แล้วก็ รสชาติมันจะเค็มๆ แล้วก็เป็นมันฝรั่งแบบ มากกว่าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า แต่ถ้าเลมก็จะกรอบๆแบบบางๆนะครับ กรอบๆบางๆ กินเพลินๆอะไรเงี้ย แต่มันไม่ค่อยได้ texture เท่าไหร่นะ ก็ขึ้นอยู่ความชอบนะครับ ในราคา 32 บาทเท่าๆกันนะ จำนวนแผ่นก็ตามที่บอกเลยนะครับ 40 กับ 57 จริงๆมันไม่ได้เป๊ะตามที่ผม นับหรอก เพราะว่าบางทีผมก็หยิบรวมกันเป็นชิ้นไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ให้ดูว่า1ซองได้ประมาณนี้นะ ผมว่า ถ้าเอาจริงมันคุ้มกว่าซื้อซองเล็กๆนะครับ ซองละ5บาท 7บาทอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าซื้อก็ซื้ออย่างนี้กินน่าจะดูคุ้มค่ากว่านะ เพราะว่า ไอ้ซองเล็กนั้นเปิดออกมาแล้วแบบรู้สึกท้อแท้อะไรเงี้ย อันนี้ยังค่อนข้างแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์นะกับราคา32 บาทนะ ก็ลองดูแล้วกันครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อกัน มีขายทุกที่แหละ คลิปนี้ก็ นั่นแหละทำตอนว่างๆนะ ไม่รู้ทำอะไรฝนตก เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับทรงโจรโซนนคร ขอให้ฝนหยุดผมจะไปเที่ยวแล้ว บ๊ายบาย